ขี่รถเที่ยวกับทริป Honda BigBike Asian Experience 2022 นครพนม ลาว เวียดนาม ครั้งนี้เป็นการออกทริปในต่างประเทศ เป็นการเดินทางแบบกลุ่มใหญ่ ซึ่งลูกค้า Honda BigBike ที่เข้าร่วมในทริปนี้จำนวนเกือบๆ 50 คันเลยทีเดียว ทริปนี้เองมีระยะเวลาในการเดินทาง 7 วัน วันแรกของการเดินทาง สตาร์ทกันที่จังหวัดนครพนม ข้ามไปยังชายแดนสปป.ลาว มุ่งหน้าสู่ชายแดนลาวจนถึงเวียดนาม โดยวันแรกของการเดินทางนั้น จุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองวิน วันที่ 2 ของการเดินทาง กับบรรยากาศที่หนาวและฝนทำให้การเดินทางต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น กับการจราจรที่วุ่นวายตามสไตล์เวียดนาม แต่นั่นก็เป็นวิถีการใช้ชีวิตของชาวเวียดนาม จึงต้องใช้ความระมัดระวังของตัวเราเอง การเดินทางวันที่ 2 นั้น จากเมืองวิน มุ่งไปหมกโจว ระยะทางค่อนข้างไกล ขี่ลุยกันทั้งวัน เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่สะพานกระจก ที่สะพานกระจกข้ามช่องเขาที่ยาวที่สุดในโลก ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและหุบเขา และถูกบันทึกใน Guinness World Record เนื่องจากเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลก ทุบสถิติทุกสะพานที่เคยมีมา ส่วนวันที่ 3 นั้น เราเดินทางจากหมกโจวไปจบที่ฮาซาง วันที่ 4 ของการเดินทางจากฮาซางไปบ่านซก เพื่อที่เช้ามาจะได้ไปชมความงามของน้ำตกบ่านซก หรือเต๋อเทียนที่คนไทยรู้จักกัน เป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างชายแดนเวียดนามและจีน วันที่ 5 หลังจากเดินเที่ยวสูดอากาศที่สดชื่น ดื่มด่ำกับบรรยากาศเต็มอิ่มกับน้ำตกเต๋อเทียนแล้ว เรามุ่งหน้าเดินทางกันทันที โดยเส้นทางวันนี้ต้องใช้เวลาในการเดินทางที่นานพอสมควรกับถนนพับผ้า 15 ชั้น เส้นทางถนนที่ถูกตัดคดเคี้ยวคดโค้ง พับไปมาตามเนินเขา โดยจุดมุ่งหมายของวันนี้อยู่ที่ฮาลองเบย์ เช้าวันที่ 6 ฮาลองเบย์เป็นอ่าวที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม เป็นอีกสถานที่หนึ่งในเวียดนามที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ต้องล่องเรือในอ่าวฮาลอง เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว หลังจากนั้นเดินทางกันต่อยาวๆ เพื่อมาพักกันที่เมืองวิน สำหรับวันที่ 7 เป็นการเดินทางกลับจากเมืองวิน เพื่อเข้าสู่จังหวัดนครพนม ทริป Asian Experience 2022 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่มีความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทางไทยฮอนด้ามากๆ ที่ให้ทีมงานนิตยสารมอเตอร์ไซค์ได้เปิดประสบการณ์ร่วมเดินทางไปในทริปนี้ด้วย สำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามได้ที่เพจ Honda Big Bike หรือ Honda Big Wing ทั่วประเทศได้เลยครับ